สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีผ่านเลนครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปบุกสวนทุเรียนหมอนทองของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดยะลาที่กำลังออกผลสวยๆงามๆและรอเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตในอีกไม่นานนี้ครับ ตำบลบ้านแหลอำเภอทานโตจังหวัดยะลาเป็นพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกทุเรียนหมอนทองเป็นจำนวนมากชาวบ้านที่นี่นะครับประกอบอาชีพทำสวนยางพาราผสมผสานกับสวนทุเรียนลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปส่วนใหญ่นะครับจะเป็นป่าเขาเนินสูงและภูเขาเตี้ยสลับซับซ้อนจะมีพื้นที่ราบเพียงเล็กน้อยมีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติและมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำเกษตรโดยเฉพาะการทำสวนทุเรียนนั่นเองครับ ในแต่ละวันทั้งเช้าและบ่ายแบยาหรือนายซากาลิยายามูซานอจะใช้เวลาอยู่กับการดูแลสวนทุเรียนที่ตนมีอยู่หลายสิบไร่ครับบนพื้นที่เนินเขาซึ่งช่วงนี้นะครับทุเรียนก็ได้ติดลูกแล้วอีกประมาณเดือนกว่าๆก็จะถึงกำหนดตัดผลทุเรียนแล้วครับโดยช่วงนี้นะครับสิ่งที่ชาวสวนทุเรียนต้องทำก็คือการดูแลผลทุเรียนให้สมบูรณ์สวยงามป้องกันกิ่งที่จะหักจากน้ำหนักผลทุเรียนที่เพิ่มขึ้นและแรงลมอีกทั้งนะครับป้องกันไม่ให้ศัตรูพืชมาทำลายผลทุเรียนเอาละครับถึงเวลาที่ผมจะไปบุกสวนทุเรียนหมอนทองบนที่สูงของแม่ยากันแล้วนะครับไปดูวิธีการดูแลผลทุเรียนให้มีคุณภาพตามที่ตลาดต้องการแม่ยาเราเตรียมพร้อมแล้วครับไปกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่สี่ตำบลบ้านแหลอำเภอทานโตจังหวัดยะลานะครับวันนี้ เราจะมาบุกสวนทุเรียนของชาวบ้านในพื้นที่นะครับซึ่งช่วงนี้นะครับก็ ทุเรียนก็ได้ให้ผลออกมาเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งตอนนี้ก็ ลูกทุเรียนที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับผู้ชม ก็ยังไม่ใหญ่มากนะครับประมาณประมาณนี้ประมาณนี้ครับ <laughs> ยังไม่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะครับช่วงนี้ อาจจะเป็นช่วงที่ว่าเกษตรกรต้องคอยดูแลนะครับให้ ลูกทุเรียนเนี่ยมันสมบูรณ์มีขนาดที่ตลาดต้องการนะครับดังนั้นแล้ว วันนี้เนี่ยจะพามาดูวิธีการดูแล นะครับบริหารจัดการ ลูกทุเรียนนะครับ ให้มีเรียกว่ามีคุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็ให้มัน สามารถอยู่ได้จนถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะครับเพราะว่าปัญหาที่น่ากลัวที่สุดอย่างหนึ่งของเกษตรกรในพื้นที่นะครับสำหรับผู้ที่ปลูกทุเรียนนะครับก็คือ ลูกทุเรียน ร่วงแล้วก็กิ่งที่รับน้ำหนักของลูกทุเรียนนะครับมันหักวันนี้ก็จะมีการ เขาเรียกว่าเป็นการผูก ผูกเชือกนะครับผูกเชือกซึ่งเป็นเป็นวิธีการที่ชาวสวนทุเรียนในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ย ใช้กันแทบทุกส่วนครับเพราะว่า ทุเรียนที่นี่นะครับมัน มันมีจำนวนมากนะครับ แล้วกิ่งมันเนี่ยบางครั้งมันรับน้ำหนักไม่ไหวทุเรียนเยอะเกินหักนะครับพอหักขึ้นมานี่คือก็คือเสียหายนะครับฉะนั้นแล้วก็ต้องมีวิธีการที่เขาเรียกกันว่า ผูก ผูกเชือกนะครับ วิธีการนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าเขาทำกันแบบไหนครับ สวนทุเรียนอะไรครับเบีย
ทุเรียนหมอน
หมอนทอง
ทางแปลงเลยครับ
หมอนทองทั้งแปลงเลยนะครับ
ทางแปลงเลย
เอ่อกี่ไร่ครับตรงนี้เบีย
ประมาณสามไร่
สามไร่นะ
ครับ
ตรงนี้คืออยู่ติดริมถนนเส้นหลักที่จะเดินทางไปเบตงเลยนะ
ติดถนนครับ ครับ
ซึ่ง เอ่อวิวทิวทัศน์สวยมากเลย
ครับ
แล้วก็พื้นที่ก็จะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม
ครับ
ไม่ใช่เป็นที่ราบนะเบียนะ
อ่าครับ
จะเป็นที่แบบเป็นเนินขึ้นแบบสูงชันมากคุณผู้ชมนี่เดินมายังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ครับ
เริ่มหอบแล้ว
<laughs>
ช่วงนี้เป็นเป็นช่วงการดูแลรักษาผลทุเรียนใช่ไหมครับเบีย
ครับต้องดูแลขยายผล
ผล อืมตอนนี้ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วครับผลผลทุเรียนเนี่ยที่เห็นเนี่ย
ผลทุเรียนอายุ หลังหลังจากบานก็
ประมาณ
แปดสิบวัน
นี่แปดสิบวันแล้วใช่ไหมอ๋อแล้วมันมันกี่วันถึง
ครับหลังจากบาน
จะเก็บเกี่ยวอ๋อร้อยยี่สิบวันนี่คือเกินครึ่งทางมาแล้วนะครับคุณผู้ชมทีนี้
ร้อยยี่สิบวัน ครับ
เขาบอกว่าจะต้องมีการผูกเชือกโยงเชือก
อาโยงเชือก
เพื่ออะไรครับเบีย
เพื่อไม่ให้กิ่งมันหัก
อ๋อปัญหาที่เจอคือถ้าไม่มีการผูกเชือกนี่คือ
อ่า
กิ่งมันรับน้ำหนักลูกไม่ไหว
และ น้ำหนักไม่ไม่ไหว
เพราะว่าลูกนึงนี่คือหมอนทองนี่ตกลูกประมาณกี่โลพี่
ประมาณสามโลขึ้นไป
สามโลขึ้นไปแล้วกิ่งนึงเนี่ยเรามันมีประมาณกี่ลูกไปยะ
กับ กิ่งก็ถ้า ทุเรียนมันไหลไหลลูกก็ตัดทิ้ง
อ๋อต้องตัดแต่งนะครับอืม
อ่าตัดแต่งแต่งทิ้ง
คือในส่วนหนึ่งคือลูกมันออกเยอะแน่นอนใช่ไหม
ครับ
ส่วนหนึ่งคือเราเราตัดตัดทิ้งไปบางส่วน
บางส่วน
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องเอาเชือกโยงผูกไว้
โยงครับ
คือเรียกได้ว่าทำทุกวิถีทาง
ครับ
เพื่อที่จะรักษาให้มันเสียหายน้อยที่สุดนะพี่ยานะ
ครับผมครับ
บรรยากาศ ร่มรื่นมากนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะมีพี่ๆทีมงานของเมยานะครับที่ดูแลสวนนะ
ครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาผูกเชือกโยงเชือกแล้วก็จะมี
พ่นทางใบ
พ่นพ่นใบ
พ่น พ่นพ่นพ่น
พ่น
ผลทุเรียนน่ะไม่ให้
อ๋อไม่ให้หนอนเจาะ
ไม่ให้น้องเจาะ
อ๋อวันนี้เราจะดู
ครับ
สองวิธีนะคุณผู้ชมมีพ่น พ่นลูกเลยนะ
ครับ
ไม่ให้หนอนเจาะ เพราะว่า ลูกทุเรียนเนี่ยหนอนชอบมากเลยนะ
ครับ
เออ นอกเหนือจากทุเรียนหมอนทองและใบยาปลูกสายพันธุ์อะไรอีกครับ
แปลงสี่แปลงนี่หมอนทองหมดเลย
หมอนทองหมดเลยครับทำไมต้องทำไมเราเลือกปลูกหมอนหมอนทองอย่างเดียวครับเบียร์
ครับ เพราะใบยาเจาะอะไรขายขายตรงตลาดเลย
อ๋อขายตรงตลาดเลยนะครับอ๋อ
ครับ
ก็คือแสดงว่าพอผลทุเรียนครบตามอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบวันปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็จะมี นายทุนมามารับซื้อที่นี่เลย
พอดีกลุ่มน้ำเขียวอยู่ที่ทานโต
อ๋อเป็นกลุ่มนะครับอืมแล้วเขามีการตรวจสอบคุณภาพทุเรียนจากสวนเรายังไงบ้างครับเบียร์
ครับ ก่อนตัดนี่แก ทางทางกลุ่มเข้ามามาดูว่า ให้ตัดเปอร์เซ็นต์เนื้อเท่าไหร่
อ๋อ
อ่าเนื้อเข้มเนื้ออ่อน
ครับ
เข้ามาดูก่อน
ก็เรียกได้ว่า ถ้าซื้อทุเรียนผ่านกลุ่มเนี่ยน้ำเขียวเนี่ย
ครับ
มั่นใจแน่นอนเลยนะ
ครับทุเรียนพรีเมียม
ทุเรียนพรีเมียมนะวันนี้ครับได้มาดูทุเรียนพรีเมียมนะครับ
อืม แล้วก็ทุเรียนสะเด็ดน้ำ
อืมทุเรียนสะเด็ดน้ำด้วย
ครับครับ
คือเห็นสภาพพื้นที่ แปลงทุเรียน ก็บอกแล้วครับผู้ชมพรีเมียมจริงๆครับขนาดแปลงยังดูสะอาดยังดูสวยงามน่าเดินมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
เห็นอยู่นี่นะครับผู้ชมก็จะเป็น กิ่งต้นทุเรียนนะครับที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่านี่ครับเนื่องจากว่า
เนี่ยไม่ใช่
สภาพ อากาศสภาพแวดล้อมแถวนี้นะครับ เอ่อ เป็นป่าเขานะครับแล้วก็เวลามีฝนตกเวลามีลมเนี่ยก็จะแรงมากผู้ชมเนี่ยนี่คือนี่คืออุปสรรคที่เกษตรกรก็พบนะครับก็คือกิ่งหักนะครับผู้ชมคิดดูนะครับเนี่ยกิ่งเนี่ยใหญ่นะครับเนี่ยใหญ่กว่าแขนผมอีกนะครับ ยังหักลงมาได้เลย นี่โชคดีนะครับกิ่งนี้ใบยาไม่มีลูกนะ
ไม่มีลูก
นี่คือเหตุผลที่ว่า ชาวสวนทุเรียนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องโยงเชือกผูกเชือกเพื่อ
ครับ
อดูแลกิ่งที่รับน้ำหนักลูกอยู่
ครับ ช่วงนี้ก็ช่วงมรสุม
มรสุมใช่ไหมครับ
ครับครับ
อย่างสมมุติว่าทั้งสวนนี้ถ้าเราไม่มีการผูกโยงเนี่ย ใบยาจะเกิดอะไรขึ้น
เสียหายเยอะเสียหายเยอะเลย
เสียหายเยอะมันก็จะตกหักมาแบบนี้นะ
ครึ่งอ่าครับครึ่งหนึ่งเลย
พอหักลงมาเสร็จปุ๊บลูกทุเรียนก็กำลังขนาดนี้ก็คือทิ้งเลย
ยัง อ่ายังยังไม่แก่อ่าครับ
อ่าฉะนั้นแล้วก็ การผูกเชือกโยงเชือกกิ่งทุเรียนเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญที่สุดเลยใบยานะ
ครับครับครับ
ทุเรียนหมอนทองเป็นทุเรียนสายพันธุ์หนึ่งที่นิยมรับประทานกันมีรสชาติหวานมันมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวมีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับเป็นที่นิยมปลูกกันมากในหลายประเทศที่มีอากาศร้อนที่นิยมปลูกในประเทศไทยมีหลายสายพันธุ์นะครับมีคุณประโยชน์และมีสรรพคุณทางยาหลายอย่างนำมาเป็นผลไม้ใช้รับประทานก็ดีใช้ประกอบอาหารต่างๆก็ดีและทำเป็นเครื่องดื่มต่างๆได้อีกด้วยแล้วครับ ผู้ชมครับดูในมือผมสินี่นี่คือลูกทุเรียนผลผิวสวยงามนะครับผู้ชมครับแต่ว่าผมไปเจอมันหล่นอยู่บนพื้นนะครับไปหยิบขึ้นมาไปมาถามใบยานะครับว่าเนี่ยลูกสวยขนาดนี้ไม่มีหนอนเจาะไม่มีเชื้อราไม่มีอะไร มันมันร่วงหล่นมาได้ยังไงครับใบยา
ครับเพราะช่วงที่ก่อนที่หล่นนั้นทุเรียนมันออกยอด
อ๋อครับแล้วก็
แล้วก็พอออกยอดแล้วน้ำเลี้ยงมันไม่พอส่งขึ้นบน
แล้วก็
แล้วก็อันนี้มันขาดอ่าขาดน้ำเลี้ยง
อ๋อหมายความว่า
เลยต้องหล่น
ต้นทุเรียนต้นหนึ่งคือมีทุเรียนลูกทุเรียนหลายลูก
ครับ
แต่ลูกนี้เป็นลูกที่ ทางต้นเนี่ยทางต้นแม่เขาประมวลแล้วว่าเขาดูดน้ำมาเลี้ยงลูกไม่พอเพราะลูกเขาเยอะ
อ่า ครับ
ลูกไหนที่ว่าเขาเลี้ยงน้ำไม่ไหวเขาก็จะ
ร่วงลงอ่า
เขาก็จะสลัดลูกทิ้งไปเลยตามธรรมชาติ
ครับ ครับครับ ครับครับ
อ๋อมีแบบนี้ด้วยนะครับผู้ชมครับเสียดายนะครับอันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดโตผลใหญ่เนี่ยทรงนี้จะอยู่อยู่เกรดสองกิโลเกรดอะไรครับพี่ยา
ครับ ครับ สองกิโล สอง สองกิโลนี่รุจิ๋ว
อันนี้จิ๋วนะ
จิ๋วห้าสิบบาท
คือทรงเขาจะจะไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อ่าเป็นเข้เว้ย
อ่ามันเบี้ยวนะแต่ถามว่าเนื้อสวยแต่ว่า
ใครๆเบี้ยว เนื้ออร่อยเหมือนกัน
ดูดูจากรูปร่างก็คือ
ครับ
ถ้าส่งออกนี่คือไม่ได้พี่ยานะ
อันนี้ส่งออกไม่ได้ขายตลาดอย่างเดียว
ทุเรียนที่ส่งออกนี่มันจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนพี่ยา
A B A B นี่ห้าฟู
เอ บี นี่คืออ๋อมีพลูห้าพลู
นี่ห้าฟูห้าฟูห้าฟู
ที่เราส่งออกนอกนะอ๋อ
ครับครับ
แล้วก็ราคาก็จะสูงเลย เอบี
สูงครับ
แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นเกรดต่ำลงมาอีก
อันนี้ต่ำที่สุดเลยจิ๋ว
ต่ำที่สุดนะครับแสดงว่าแม่มันเลือกถูกแล้วครับเลือกสลัดลูกตัวที่ตัวที่ตัวที่ถูกที่สุดนะครับเอาลงมาแล้วก็เก็บไว้ห้าภูไว้ข้างบนนะอันนี้คือธรรมชาติเขาเขาสร้างมาแบบนี้นะครับเอาละครับ
ครับครับ
อ่านี่ผู้ชม ทีมงานบยาขึ้นไปแล้วนะครับผมคุยกันแป๊บเดียวเนี่ยขึ้นไปแล้วครับข้างหลังผมนะครับนี่ก็จะเห็นเป็นอ่านำเชือกครับเป็นเชือกอะไรครับบยาที่เห็นอยู่เนี่ย
เชือกอะไรไนลอนฟาร์ม
เป็นเชือก
ฟาร์มในฟาร์มไนลอนไหม
อ๋อเป็นฟาร์มไนล่อนสำหรับสำหรับงานทุเรียนเลยใช่ไหมครับบยา
อ่า งานทุเรียนครับ
นี่เขาขึ้นไปผูกใช่ไหมครับบยา
ครับครับ
อ๋อผูกเอ่อ ผูกที่กิ่งแล้วก็ไปโยงเข้ากับลำต้นเพื่อให้น้ำหนักที่กิ่งทุกกิ่งเนี่ยกระจายไปสู่ลำต้นเพื่อที่จะไม่ให้มัน
ลำต้นครับ ครับ
หักเวลา
ครับ
ลมมานะครับ
อืม
นี่ก็ต้องใช้แรงงานคนนะครับขึ้นไปแล้วก็ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ไม่ได้นะ
ครับ
คนไม่เคยผูกนี่คือ
พูดไม่ได้
ผูกไม่ได้ผูกไปดีก็มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร
อ่า ไม่ได้ช่วยอะไร
<laughs> นี่ครับผู้ชมขึ้นมาแล้วนะครับโน่นครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ ไม่ควรมองข้ามไม่ยานะ
ครับ
ไอ้ไม่ยายังไงครับเคล็ดลับวันนี้ ในส่วนของ
เฉพาะต้นนี้จริงอ่า
กิ่งกิ่งที่กำลังจับอยู่เนี่ยผู้ชมเห็นไหมเนี่ยปกติแล้วเนี่ย
อ่า เป็นกิ่งแนวตั้งเป็นกิ่งแนวตั้ง
อ่ากิ่งทุเรียนนะครับมันจะเป็นแนวนอนนะครับนี่ครับนี่แล้วก็มันจะมีนี่ขึ้นมา
อ่า
หนึ่งกิ่งนะครับซึ่งเป็นกิ่งแนวตั้งและสมบูรณ์มากผู้ชมนี่ดูเหมือนกับไอ้ต้นใหม่นะเหมือนกับต้นใหม่ต้นหนึ่งมาวางวันนี้เบียบอกว่าไอ้นี่
อ่า
ต้องเอาออก
ต้องออกกินปุ๋ยเยอะ
ต้องตัดออกเพราะว่า
อ่า
ต้นเนี่ยแทนที่มันจะไปเลี้ยง
มันขึ้นอย่างนี้
กิ่งพวกนี้นะ
อืม
มันมานี่เลย
อืม
ทำให้ต้นนี้สมบูรณ์มากเลยผู้ชมกิ่งนี้สมบูรณ์มากฉะนั้นเราต้องตัด
อืมต้องตัด
อ่าเราเราตัดเลยครับเบียร์ต้องตัดออกเลยนะ
นี่อันนี้กิ่งหนึ่ง
อ๋อนี่โอ้โหมีอีกผู้ชมต้องตัดออกนะครับอย่าไปเสียดายนะครับนี่ปุ๊บตัดแล้วครับ
อ่า เออได้บุตติง
อ่าลองดูลองลองดูได้ครับ
ไม่มี ทางไกลลืมเอามา
ไม่เป็นไรโอ้โห นี่ถ้าไม่ตัดนี่คือแบบเขาจะแย่งอาหารนะครับผู้ชมนี่เขาเรียกว่ากิ่งตั้งนะครับไม่เอานะครับเอาออกนะครับต้นนี้อายุกี่ปีครับเบียร์
ตรงนี้ สามปี
นี่ครับ นี่ครับแบบนี้ต้องออกครับผู้ชม
อืมเอาออก
นี่ครับสมบูรณ์มากเลยนะนี่ครับผู้ชมนี่วางไปแล้วก็ไล่มาดูนะครับนี่ครับ
นี่นี่กิ่งหนึ่ง
นี่ครับนี่ครับเป็นกิ่งแนวตั้งนะครับแบบนี้ต้องเอาออกครับเบียร์บอกเราจะเอาเฉพาะกิ่งแนวนอนนะครับกับแนวราบนะครับ
เอาออกอ่า
นี่คุณผู้ชมเห็นไหม นี่ครับผู้ชมนี่กิ่งนึงเนี่ยกิ่งที่ที่ดีก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะไม่ให้เขามีกิ่งเลยนะเบียร์นะถ้ามีออกมาคือตัดเลย
ครับ ตัดเลย
เราจะ เคลียร์ให้หมดเพื่อจะให้เหลือแค่ส่วนปลาย
อืมผมไป
เพื่อที่จะให้เขาไปเลี้ยงส่วนปลายแล้วก็ออกผลตรงนี้
ครับ อ่า
วันที่ก็ออกตรงนี้ก็มี
ตรงนี้ก็มีครับ
อ่านะครับนี่คือการตัดแต่งกิ่งที่ถูกต้องนะครับของสวนทุเรียนนะครับนี่
ตัดแตกต่าง เพื่อที่จะพ่น
ในทุกๆสิบวันนะครับคนงานในสวนใบยาจะทำการพ่นยาพ่นสารอาหารให้กับผลทุเรียนเพื่อให้ผลทุเรียนมีคุณภาพและป้องกันหนอนและแมลงมากัดกินผลทุเรียนภายในสวนครับเพราะถ้าปล่อยให้หนอนและแมลงมาเจาะทำลายได้ผลทุเรียนจะไม่มีคุณภาพราคาจะตกต่ำและอาจจะร่วงลงมาก่อนถึงเวลาเก็บเกี่ยวนั่นเองครับ การโยงเชือกระหว่างกิ่งกับลำต้นถือว่าเป็นสิ่งที่เกษตรกรชาวสวนทุเรียนจำเป็นต้องทำครับโดยการใช้เชือกสำหรับโยงกิ่งทุเรียนมีลักษณะคล้ายกับเชือกฟางแต่เชือกโยงกิ่งทุเรียนจะมีคุณภาพพิเศษที่เหนือกว่าเชือกฟางธรรมดาก็คือความเหนียวความแข็งแรงความทนทานต่อแรงลมได้ดีและสามารถรองรับน้ำหนักได้มากกว่าเชือกฟางแบบปกตินั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้ที่ เรียกได้ว่าอยู่เบื้องหลังนะครับการทำ สวนทุเรียนหมอนทองของเบยานะครับผู้เป็นเจ้าของสวนนะครับตอนนี้อยู่กับอาแบที่มีชื่อว่า
ยาเหมือนกันครับ
เบยาเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นทีมงานของเบยาเจ้าของสวนนะครับก็เขาจะคลุกคลีอยู่กับ
ครับผม อ่า
สวนทุเรียนเนี่ย
ตลอดปีฮะอยู่ทุกปีเลย
ทุกปีเลยนะครับแล้วก็ดูแลสวนทุเรียนทั้งหมดกี่ไร่ครับตอนนี้
ครับผม แปดไร่ฮะ
นะ
ถ้าถ้าถ้าเป็นต้นนะกี่ต้น
ได้ได้สิบต้น
แปดสิบต้นนะ
ที่ให้ผลผลิตแล้ว
ประมาณประมาณนั้นนะฮะ
เราดูแลทุเรียนช่วงไหนเป็นพิเศษครับแบ
ก็ช่วงตั้งแต่ออกดอก
อ๋อพอเริ่มจากเขาออกดอกมานี่เราก็ต้องทีมงานเราก็ต้องเดินสำรวจเดินดูแลแล้วใช่ไหม
ครับผม ใช่สำรวจทุกทุกต้นเลยครับ
แล้วเราจะต้องดูแลยังไงแบบช่วงที่ว่าออกออกออกดอกอะไรแรก
สังเกตสังเกตดูจากเชื้อราหรือว่าเชื้อโรคหรือว่าปัญหาของต้น ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมั่ง
อืม อืม
แต่เราจะได้ดูแลถูกต้องครับ
เรียกได้ว่าเดินดูประกบแต่ละต้นเลย
ครับผม
ถ้าเจอต้นไหนมีปัญหาแล้วก็
อาจะ
ทำการแก้ไข
แก้ไขได้เลย
อ๋อแล้วพอพอมันสลัดดอกปุ๊บกลายมาเป็นลูกเนี่ย
การมาเป็นโรคเราต้องพ่นต้องพ่นยาก็
ต้องดูแลอะไรต่อ อืม
ฆ่าแมลงก่อน
พ่นยาฆ่าแมลงคือพ่นที่ตัวลูกเลยใช่ไหมแบ
ครับผม ครับผม
อ๋อแล้วพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ ก็มีการคัดเลือก
คัดเลือก
ลูกลูกด้วย
ลูกลูกด้วย
หมายความว่าต้องตัดลูกบางลูกออก
ครับผม
แล้วเราพิจารณายังไงในการที่จะตัดลูกออกไป ตัดทิ้งอ่ะ
ดูลูกที่ว่ามันแข็งแรงกว่าเพื่อนอ่ะ แล้วก็ทรงแล้วก็ไซส์
อืม
น้ำหนัก
อืมและในหนึ่งกิ่งเนี่ยเราควรจะไว้ลูกทุเรียนเนี่ยประมาณกี่ลูกอะ
ดูตามขนาดขนาดของกิ่ง
ตามมาตรฐานแล้ว อืม
ถ้าเกิดว่ากิ่งประมาณ ต้นขาหรือว่าต้นแขนก็คือประมาณสี่ห้าลูกได้
อ๋อต้องดูต้องดูขนาดกิ่งเป็นตัวตั้งก่อนนะ
ครับผมแล้วก็ระยะห่างของลูกด้วย
ระยะห่างของลูกด้วย
ครับผม
ทุกอย่างต้องคำนวณหมดเลย
คำนวณหมดเลยครับ
คำนวณด้วยด้วยสายตาเราเนี่ยนะแล้วก็ทำการตัดแต่ง
ครับผม ใช่
พอเราตัดแต่งได้เสร็จปุ๊บก็ยังไงต่อไป ดูแลอะไรต่อ
ดูแลก็ ตัด ทุกอย่างนะก็ต้องผูกเงื่อนผูกอะไร
อืม อืมแล้วก็ประคบประคบประหงมลูกทุเรียนตั้งแต่ลูกเท่านี้นะ
โยงกิ่ง เท่านี้แหละฮะก็คือก็คือเท่าตั้งแต่ออกดอกมา
จนมัน เต่าดอกมาเลยดูทุกวันไหมแบ
ครับผม ทุกวัน
ต้องเดินดูทุกวันเลย
ครับผม
โอ้โห
ก็คือถ้าเกิดว่าทำหลายๆแปลงก็คือต้องสลับ
สลับกันนะ
อ่าลูกน้องไปนู่นบ้างอันนี้มั่งก็คือต้องต้องครับผม
ผัดกัน ก็คือตามตามมาตรฐานแล้วเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ครับผม
ก็ประมาณว่าเราก็ต้อง
ดูสภาพอากาศก่อน
อ๋อครับ
ถ้าเกิดว่าฝนเยอะ
อืม
แรงก็คือระยะกันไม่เหมือนกัน
อืม
แรงก็คือมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็คือถ้าเกิดว่าแรงก็คือ
ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็คือประมาณนั้นอ่ะ
แล้วพอมาถึงช่วงนี้ช่วงที่เรามาวันนี้ในที่ผมมาเนี่ยคือเป็นช่วงที่ผลทุเรียนมีอายุประมาณสักแปดสิบวันนะบยาบอกนะ
อ่า อ่า ประมาณนั้นนะครับ
เราต้องเข้าสู่กระบวนการเรียกว่าโยงเชือก
โยง โยง โยงเชือกโยงกิ่งอะไรทุกอย่าง
นี่วันนี้คือเราโยง ไม่หมดทีใช่ไหมครับแบบ
ยังไม่หมดครับ
ทยอยโยงเรื่อยๆ
ทยอยครับผมเพราะว่า
วันละนิดวันละหน่อย
เพราะว่าบางต้นแต่ละต้นมันต่างกันก็คือ
อ๋อ
ต้นนี้ประมาณออกดอกก่อนหรือว่าหลัง
ครับ อืม
เราสามารถ ทยอยได้
แล้วอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างครับแม่ขอดูหน่อย
มีเชือกอ่านี่ครับ
อ่ะขอดูหน่อย เขาเรียกว่าเชือกอะไรไป
เชือกพลาสติกของเขาเรียกเขาเรียกว่าริบบิ้น
เชือกพลาสติก อุ้ยผู้ชม
อ่าสามารถเรารับประมาณห้าสิบกิโลได้ครับตัวนี้
นี่ไม่ขาดเลยนะโอ้โหปวดแขนเลย
ไม่ขาดครับ <laughs>
นี่รับน้ำหนักได้สบายๆเลยนะ
สบายๆเลยครับ
อ๋อแล้วก็ขึ้นไปผูกวิธีการผูกก็คือเหมือนผูกยังไงก็ได้ผูกให้ติดนะนะ
อย่า ไม่ได้ครับเพราะว่าอย่าให้แน่นเกินกิ่งมันอะ
เอ้า ผูกอ๋อผูกแน่นก็ไม่ได้
ไม่แน่นไม่ไม่แน่นเลย
อ๋อให้หลวมๆเลย
รวมๆไปเลยนะเพราะว่าเวลาเวลาลมมามันจะเล่นได้
ในส่วนของกิ่ง อ๋อให้มันได้เล่นตัวจะได้ไม่หัก
อ่าเล่นตัวได้ใช่
และอีกอีกส่วนปลายที่เราจะไปผูกเข้ากับลำต้นล่ะ
ก็คือต้องไปโยงกิ่งที่ว่าใหญ่ๆที่ว่าแข็งแรง
อ๋อ
มันจะได้ช่วยกันไง
ช่วยกันพยุงนะเรียกได้ว่าต้นนึงนี่คือแบบสายสายริบบิ้นเชือกนี่พันกันมั่วหมดเลย
ใช่ครับ อ่า เหมือน ใช่ครับ
แบยาบอกกับผมว่าแบยาเริ่มปลูกทุเรียนมากว่า สามสิบ ปีแล้ว ปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองเพียงอย่างเดียว สมัยนั้นนะครับคนปลูกทุเรียนกันน้อย ทุเรียนหมอนทองมีราคาเพียงกิโลกรัมละ แปด บาท ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบทานทุเรียน เลยทยอยปลูกมาเรื่อยๆนะครับ หลายร้อยต้นจนถึงปัจจุบันครับ และไม่คาดคิดว่าทุกวันนี้ทุเรียนจะเป็นที่นิยม และมีราคาสูงจนน่าตกใจ อันนี้ถือเป็นเรื่องที่โชคดีของเรา
ตอนนี้อายุกี่ปีครับเบีย
อายุสามสิบปี
สามสิบปีนะครับโอ้โห
สามสิบกว่าสองพันห้าร้อยสามสิบวันที่ปลูกนะ
สวนนี้เนี่ย
อ่าครับ
ต้นทุเรียนเนี่ยอายุประมาณสามสิบกว่าปี
ครับ
เป็นสวนที่เบียปลูกเองกับมือตั้งแต่เล็กเลยสมัยนั้น
ปลูกเองครับ ครับ ครับ
สมัยนั้นทุเรียนยังไม่แพงนะทำไมเบียปลูกขนาดนี้ครับ
ชอบกินทุเรียน ครับ
ตอนนั้นไม่คิดว่าทุเรียนจะแพงเลยนะเบีย
ไม่คิดเลย
ช่วงช่วงนั้นสมัยนั้นคือผลไม้อะไรแพงสุดเบีย
ผลไม้อะไรไม่มีอะไรแพงสักอย่างเลย
ไม่มีอะไรแพงเลยนะ
สตอก็ไม่แพงเงาะก็ไม่แพง
<laughs> ลองกองครับเบีย
ลองกองในช่วงนั้นร้อยบาทอ่าใช่ร้อยบาท
ร้อยบาทนะแล้วทุเรียนสมัยที่เบียปลูกแรกๆสมัย นั้นกี่บาทกิโลนึง
กิโลนึงประมาณแปดบาท
ผู้ชม <laughs> ปีพศอะไรครับเบีย
สองพันห้าร้อยสามสิบ
สองพันห้าร้อยสามสิบนะครับเป็นพศที่เบียเริ่มปลูกทุเรียนตอนนั้นกิโลกรัมละแปดบาททุเรียนหมอนทอง
แปดบาท ครับ
โอ้โหแม่เจ้า <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับกิโลละแปดบาทตอนนี้กิโลเท่าไหร่ครับเบียตลาดนะ
แต่ตลาดร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะครับโอ้โหคุณผู้ชม
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะว่าว่าทุเรียนจะราคา พุ่งขึ้นเร็วขนาดนี้เบียนะตอนที่เบียปลูกตอนนั้นก็ไม่คิดว่ามันจะขึ้นขนาดนี้
ครับครับ ไม่คิด ชอบกิน
ชอบกินก็คือปลูกที่เราอยากกิน
อ่า ปลูกแล้วอยากจะแบ่งให้ญาติญาติ
อืมคิดแค่นั้นเองสมัยนั้น
แค่แค่นั้นครับ
แต่ว่าปลูกเยอะด้วยนะ
เออหลายไร่เหมือนกัน
<laughs> หลายไร่นะ
ครับครับ
พอตอนนี้มันก็เป็นผลดีต่อยุคนี้เลยเบียนะก็ทำให้เบียนี่ก็มีสวนทุเรียนที่มีต้นทุเรียนใหญ่ๆเยอะแยะมากมายทีนี้ต้นทุเรียนใหญ่เนี่ยมันก็จะให้ผลผลิตมากกว่าทุเรียนเล็ก
ครับครับ ครับ
นะครับเกษตรกรรายใหม่ที่ปลูกเนี่ยก็อาจจะได้ผลผลิตที่ยังไม่มากนะครับแต่สำหรับเบียแล้วนะครับ สามสิบกว่าปีนะครับ
ครับ
<laughs> ต้นทุเรียนเบียแก่มากก็แต่ละคนแต่ละต้นนะครับ ทั้งสูงทั้งใหญ่นะครับแล้วก็ลูกเต็มต้นเลยครับ
ปัจจุบันนะครับเบยาเปรียบเสมือนปราชญ์ชาวบ้านผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำสวนทุเรียนและคิดค้นทดลองผสมปุ๋ยด้วยตนเองจนได้ผลดีกับต้นทุเรียนครับสะสมประสบการณ์ด้านการทำสวนทุเรียนมากว่า สามสิบ ปีจึงเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆเกษตรกรรายใหม่ในพื้นที่ได้อย่างดีครับและเป็นที่รักของคนในชุมชนเบยายังแอบกระซิบอีกนะครับว่าแต่ละปีเบยามีรายได้จากการขายทุเรียนไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ปีที่แล้วเนี่ยสวนทุเรียนของเบยาเนี่ยได้ผลผลิตกี่ตันครับ
สิบสี่ตัน
สิบสี่ตันนะครับรวมเป็นหมอนทองทั้งหมดเลย
ครับ ครับครับมันทอนหมดเลย
และปีนี้คาดว่าจะมากกว่าสิบสี่ตันหรือเปล่าครับ
ปีนี้คาดว่ามันน้อยกว่าปีที่แล้วประมาณสิบตัน
ทำไมครับเบยา
เพราะฝนตกเยอะ
อ๋อฝนตกที่มีมีผลอืม
มีผล ทำให้ดอกร่วง
ดอกร่วง
อืม
แต่
แต่ของใบยานี้ ทุเรียน พ่นทางใบดึงยอดนี้
ครับ
สารอาหารครบ
ให้สารอาหารครบ
ครับ
คุณผู้ชมครับเมืองไทยนับว่าเป็นดินแดนแห่งผลไม้เนื่องจากความหลากหลายของชนิดผลไม้ที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกมาทั้งปีบางอย่างก็มีให้กินตลอดทั้งปีบางอย่างก็มีเฉพาะฤดูเท่านั้นอย่างเช่นทุเรียนนะครับที่ส่วนใหญ่จะมีให้กินเฉพาะช่วงฤดูร้อนและต้องถือว่าทุเรียนนั้นนะครับเป็นผลไม้ที่เชิดหน้าชูตาของไทยอย่างหนึ่งจนได้รับการยกย่องให้เป็นราชาผลไม้ด้วยชื่อเสียงและกลิ่นเฉพาะตัวที่ขจรกระจายไปไกลจนต่างชาติบางคนถึงกับต้องลงทุนบินมาเพื่อลิ้มลองทุเรียนไทยของเรานั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาสำหรับการติดตามรับชมรายการวิถีผ่านเลนกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมด้วยทีมงานต้องขออำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปลากันไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ